องค์แรกที่เราจะ แบ่งปันให้ทุกท่านได้บูชานะครับ
ฮะ
เป็นพระกลีบบัวใหญ่ ปี 2521 น้องเต้เกิดยังครับ ลองซูมดูใกล้ๆจะเห็นว่าความสวยงามความชัดเจนของพระ
อ้าว ทำไมกล้องเป็นอย่างนี้ล่ะ
ความชัดเจนของพระยังคงชัดเจน สวยงามความพลิกด้านหลังให้ดูนิดนึงครับ
ฮะ
หลังพระครับไม่ใช่หลังน้องครับ
เช็คครับแหมเฮ้
หลัง
ฮะ
จะเป็นยันตรีนะครับ แล้วก็เลี่ยมกรอบทอง นะครับ ดูเนื้อ เนื้อเกสรนะครับ ดูความสวยงามของเนื้อ นะครับ ด้านหน้าขอ ชมหน้าพระ
อ๋อพระเกศานะครับใช่ครับ
ดูครับ ยังชัดทุกอย่างคมลึกแน่นอน
เช่นเนี่ยมีตะกรุดตามข้างล่าง
มีตะกรุดด้านล่างก็จะเป็นตะกรุดนะครับ
อืม
ชัดเจนอันนี้เห็นตะกรุดชัดกลีบบัวก็ยังชัดอยู่ถ้ายิ่งท่านมาส่องกับตาเนี่ยเอากล้อง
ฟิน
ส่องพระ
ผมบอกเลยคำเดียวฟิน
รับรองว่าชอบองค์นี้แน่นอนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งแต่พิมพ์ครั้งที่สองนั่นเอง
ครับ
เป็นบล็อกเดียวกับรุ่นแรกรุ่นแรกคือสร้างเมื่อปี
ครับ
2510 จัดสร้างเพราะว่ามีลูกศิษย์ท่านไปขอจัดสร้าง สร้างเป็นแค่ 5,000 องค์สร้างเพื่อที่จะไปมอบให้เป็นที่ระลึกในการจัดสร้างโบสถ์นะครับที่วัดตรงจังหวัดเพชรบูรณ์ยังชัดอยู่นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ทุกอย่างชัด
โอ้ยนี่ยังคมอยู่เลยเหมือนใหม่เลยเนี่ย
คมชัดเสมอแล้วยิ่งท่านมาส่องกับกล้องนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือการแกะลาย
โอ้
ด้วยมือนะครับ เราแกะเราละเอียดถ้าท่านมีลายนะครับท่านสามารถ นำมาให้เราแกะลายได้เล็กด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็น พระสังกัจจายปิดตานะครับตามแบบฉบับของหลวงปู่เลยนะครับแล้วก็องค์นี้ก็เป็นเนื้อผงใบลานนะครับสีเข้ม
เออ
นิยมซึ่งเป็นสีที่นิยมนะครับ ได้รับความนิยมไล่ๆกับจัมโบ้2ขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เนี่ยท่านตั้งใจที่จะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับสวด
อืม
ให้ได้ถึง5ไตรมาส
ครับ
นะครับก็คือแต่ ท่านหลวงปู่ท่านมรณภาพไปเสียก่อน
ครับ
ก็เลยสวดได้3ไตรมาสก็เรียกว่าเป็นพระ3ไตรมาสรุ่น3ไตรมาสนิ้วมือเรียงชัดเจนสวยงาม นะครับด้านบนเป็น รอยเส้นพระเกศานี่ชัดเจนนะครับด้านบนเห็นไหมครับยังชัดเจนอยู่
ครับ
เห็นไหมครับยังชัดแต่ตรงกลางจะเป็นเอกลักษณ์ เห็นปีกนะครับพระของหลวงปู่โตจะมีปีก
อืม
ที่เป็นเนื้อที่เกินออกมาอยู่ด้านข้างรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นพระที่ขึ้นหิ้งไปแล้ว
เออ นะ
นะครับหายากมาก
โอ้ งี้รุ่นหนึ่งนี่ก็ไม่อย่างนี้ก็แบบไม่มหาศาลเลยไอ้บอลใช่ป่ะ
จัมโบ้หนึ่ง โอ้โหราคาไป3เนื้อรวมกันเนี่ยพันกว่าองค์นะครับคนที่มีเก็บ ไม่มีใครก็เรียกว่าปล่อยออกมาแล้วในตลาดเนี่ยจัมโบ้หนึ่ง
อืม
นี่ก็เรียกว่า หาเช่าได้ยากมาก
ครับ
นะครับส่วนเนื้อใบลานเนี่ยก็จะสร้างทั้งหมด 34,000 กว่าองค์
อืม
ตอนนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า ตอนนี้นะครับ
ครับ
ยังพอหาได้ ในอนาคต หายากขึ้นหิ้งตาม
คงไม่มีทางตามเลขนี้แล้วเนาะ
จัมโบ้หนึ่งแน่นอน เพราะทุกคนก็ยิ่งเก็บยิ่งเก็บมีหลายสีเนื้อนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นความพิเศษของเนื้อนี้มีหลายสี
อ๋อ นะ จะดูด้วยตาเปล่าๆจะมีทิศเหลืองๆนะเนี่ย
บางองค์ถ้ามีคราบสีน้ำตาลก็เรียกว่าเป็นคราบ น้ำมันต่างอิ้ว
ได้ยินว่าเวลาเขาบล็อกดินเข้าไปใช่ไหมเขาจะโรยน้ำนี้เข้าไปใช่ป่ะ
ตามพระ เขาก็ ก็ผสมเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วนานๆวันที่เรา แบบเราเก็บพระ
อืม
น้ำมันก็จะดันขึ้นมา สู่ผิวด้านหน้าใช่ก็จะเห็นเป็นคราบ
มันจะลอยขึ้นมาใช่ อืม
สีน้ำตาล แล้วยิ่งมีคราบเยอะเท่าไหร่เนี่ย ราคายิ่งสูงต้องพิจารณาประกอบอีกหลายอย่าง
ครับ
นะครับ ความคมชัดของพระ ส่วนผสมที่เห็นขึ้นมา อย่างคราบน้ำมันเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยคราบน้ำมันเยอะไหม
เดี๋ยวว่ะ
เนื้อผงธูปเมื่อกี้สร้าง 2,700 องค์เท่านั้นเอง
อืม
น้อยมาก แล้วก็เนื้อเกสรนี่สร้าง 3,056 องค์มานี่นิ้วชัดนะครับชัดเห็นไหมครับ
เออ นี่
ชัดเจน
อ
ครับ อย่างที่บอกว่าพระรุ่นเดียวกัน
ืม
เนื้อเดียวกัน ราคาอาจจะแตกต่างกัน
ครับ
อนาคตราคาวิ่งไม่ไกล ปีหน้าไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ เดือนหน้าก็ไม่ใช่ราคานี้แล้ว หรืออยากจะชมรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือ ใครอยากให้ร้านสยามเวลจัดหาพระ
เออ
หลวงปู่โต๊ะ ราคาตามงบประมาณ
อ่า
ที่บอกเราก็สามารถยินดีจัดหาให้ได้ ซูมให้ดูหน่อยครับ ความคมชัด
อ่าได้
ของนิ้วมือ
<laughs> คนละนิ้ว
นี่ครับ คมชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ชัดทุกอย่าง
นะ
ยันหลวงปู่โต๊ะจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ
อ่า
ตรงกลางเนี่ย จะไม่ชัด แล้วรอบๆจะชัดเห็นไหมครับ
เออ เออ
วันนี้เราเป็นตัวอย่าง
ว้า ว
พอเป็นกระแสในเรื่องของพระหลวงปู่โต๊ะ เบี้ยแก้เราก็ทำ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกแบบ
ขออนุญาตไม่รู้เด็กรุ่นใหม่เบี้ยแก้คืออะไร
คือลักษณะมันจะเหมือนกับเป็นเบี้ยนะครับคล้ายๆลักษณะมันจะ
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
เป็นการสนับสนุนสนามเวลหน่อย
เย่
นะ พวกเราน้องๆเหล่านี้จะได้มีงานทำนะครับ
นะฮะ จริงๆทุกวันนี้
มีข้าวกิน